ทำไมทำไม พอ
ไปขวดอีกอ่ะ
พอแล้ว
โอ้โห
โอ้ทรมาน
ตัวแห้งของเรา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนันทวัฒน์ TH นะครับวันนี้ผมจะมาทำ ไก่อบฟางนะครับ
ฟางเปียกมากเลย
รถคันนี้ครับ <laughs> โคตรแรงครับ สัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับเป็นอะไรครับรถเป็นอะไรครับ
ไม่ได้เป็นไรนะครับ
ของ มันแรงอะครับน้องๆ อันนี้ถูกมือใจ
เชี่ย
เราก็ไปเริ่มดูตอนทำเลยนะครับไป
ไม่
เริ่มเอาไก่ เสียบตูดเลยนะครับ
สิบ กดไปแฮม
เอาไก่เสียบตูด
แฮม
โอ้เย
ไก่เดี๋ยวก็ก่อน เออเอาไก่เสียบตูด
เอาขวดเสียบตูดไก่
เอาลงไปแฮม
ไก่ไก่อ้วนไก่ไม่ไขมัน
ไก่อบโอ่ง
โอ้โหสวยสวย
เปิดออกมาดำกิ๊บ
เอากางเกงขึ้นเลยนะ
งง
มึงปิดกันออกเลย มาเข้า
อืม
เริ่มมาฟางใส่เลยนะครับแล้วก็เอาฟาง นะครับเอาใส่ไปอย่างเงี้ย
เฮ้ย เอาเรียบร้อย
อ้าวตะบัวมันก็บอซุกเลยไงโอ้ยยังสวยแน่นอน
ตายเนี่ยกูว่า
พอก่อนพอก่อน
ตายเนี่ยใครสวย
เทียน้อยเทียน้อยใส่เทียน้อย
ตาย
บอกเพราะ
เดี๋ยว
มึงใส่ไหลเดี๋ยวมันไหม้ทีเดียว
เออมาเต้นบอกฟัง
ลูกบอลก่อน แล้วก็เตะเข้า
ไร้สาระ
หลุดแล้ว
คอนเทนต์ไง
ติดแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้วไม่ไหนกูอะ
ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องเติ้ลเหรอ
เขาได้จากไปแล้ว ลงไปเต้น
ทีบเลย
ตายห้องไกลเลยไกลกับตาย เหี่ยคน
อาร์ ไอ พี ให้กับไก่
มันมันใส่เอาคิม
ไปเอาวงดุริยางค์โลกศาสตร์มา
มีแววป่ะ มีแววตะวนยังไหม ดังดังแล้ว
โอ้ย
รอบๆเราไป
นี่เป็นเป็น ดีกว่าไอ้เห็นไอ้มันไม่ได้ทำอย่างปะเติ้ลนะ ปะเติ้ลใส่ที่น้อยนะ ติดเล่นละ
ไอ้เหี้ย
น้องมึงยังตั้งใจทำเหรอเติ้ลบู
ใส่เทียน้อย
โง่มัน
เอาแล้วมึงใส่ข้างๆมึงใส่ให้มันขยับออกมาหน่อยฮะ
ทำอ่ะ
มึงกินนะต้นหัวจน
สักพักบอกว่า
หมากิน
สองไม่คิมบอกนะ
มีเงียบเละอะเคยเห็นก็หรอ
เยี่ยมเลย
เห็นมา
มึงไปตัดรอท้าไปก่อนตอนนี้
แล้วเดี๋ยว รอไปดูตอนสุกเลยดีกว่านะครับ เราจะมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ
โง่พอใส่
เปิดเปิดเปิดคลิป
ลุ้นนะครับว่ามันจะสุกหรือไม่สุกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้
เฮ้ยกินได้เยอะกินได้เยอะ เฮ้ยกินได้เยอะ
เก็บไม่ครับครับโอ้โห
ลงมา
เริ่มกินกันเลยนะครับ
หืม
กรอบ
น้ำจิ้มครับ
กรอบนุ่มอุ้ยกรอบนุ่มนะ
กรอบนุก กรอบนุก
นุ่ม
ขมขม
โอ้
ไม่
เดี๋ยวดิลงไหน
ดูน่อง เยิ้มเยิ้ม
อุ้ยสุกยังไง ฮะ ดูครับ
เอ้ย
น่าฮะ
อืม ทุกคนนะ
สุกสุก
สุกอยู่
โคตรหอมอ่ะ
เอ้า
อีกอย่างนี้
เทเลยเทหลาดเลยน้ำจิ้มเทหลาดเลย
วางไว้ก่อน
อ้าว
จ้ะเป็น
อืมอร่อยนะ
อืม โอ้
อร่อยวะ
อืมอร่อย
สุกนะสุกนะ
ถือ
ใครพอเป็นสปอนเซอร์ถาดก็มาเป็นได้นะครับ
ถือว่าสำเร็จนะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ยุคไหนแล้วไอ้เหี้ยถ่าย
คลิปนะ
แล้วถาดสีเขียวๆขึ้นไปนั่น
ไม่ได้บุ๊
พังแล้วบ้างไอ้เหี้ย
แจ้งแต่ยุบหอยอะ
เออยุคหอยแรกๆเลยอะ พัดหอยเนาะ
กลับไปขี้แตกเลยเฮีย เฮียพูดอย่าง
ตกไอ้ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พัดหัวปี
นี่นี่ไก่ไก่ไก่
พัดผักบุ้ง
กิน
ผัดผักบุ้งใส่อย่างบ้งไม่ไหว
ผัดกะเพราผักบุ้ง
เออเอ้ยผัดผักบุ้งกับผัดผัก
อือหือ
เอาเลย
อดข้าวไม่ได้เจ้าเพื่อมากินพัดหัวปี
เด็ดกำเลย
กดแซ่บ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
และกด
กดดิ่งด้วยนะครับ
พวกเราสามคนสี่ห้าคนหกคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ที่นี่กินอย่างเดียวเลย
ก็มันอร่อย